อาหารสมองกับ The BookTeller ในตอนนี้ครับได้นำ7วิชาสำคัญที่ชีวิตควรรู้ ซึ่งเป็นทักษะชีวิตที่จะช่วยนำทางพวกเราให้ก้าวพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากในทุกช่วงวัย ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้ผมได้เลือกและสรุปมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Why Has Nobody Told Me This Before? หรือวิชาสำคัญที่คุณควรรู้ก่อนที่ชีวิตจะสอนคุณ ซึ่งเป็นหนังสือที่แนะนำวิธีการต่างๆ เพื่อมาจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา ติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ7วิชาสำคัญที่ชีวิตของเราควรรู้ เริ่มที่วิชาแรกครับ เป็นวิชาที่เอาไว้รับมือกับวันที่มืดมน กับวิชาที่ชื่อว่าเปลี่ยนวันแย่ๆเป็นวันที่ดี ผู้เขียนบอกว่าในวันที่เราจิตตก หรือในวันที่มันเกิดความว้าวุ่นกังวลใจ จากปัญหาชีวิตที่เรื้อรังต่างๆนานา คนเราก็จะรู้สึกว่าการตัดสินใจทำเรื่องต่างๆ กลายเป็นเรื่องยากขึ้นมา เราอาจจะตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะทำยังไงกับชีวิตดีนะ เราอาจจะรู้สึกว่าสมองตันความคิดมืดแปดด้านไปหมด อารมณ์ขุ่นมัวไปหมด ซึ่งอาการเหล่านี้ครับเกิดขึ้นก็เพราะอารมณ์แย่ๆของเรานั่นเอง ดังที่เขาว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าใจของเรามีแต่ความขุ่นมัว มันก็กระทบไปทุกๆด้านในชีวิต ซึ่งภาวะจิตตกก็ต้องการให้เราอยู่นิ่งๆเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย มันต้องการให้เราจมดิ่งกับทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในใจ ซึ่งการที่จะทำให้ตัวเรานั้นผ่านภาวะจิตตกไปได้ ผู้เขียนแนะนำว่าเราต้องลงมือทำอะไรสักอย่างในเชิงบวก ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงในทันที แต่ขอให้เรานั้นเริ่มที่ก้าวเล็กๆของเรา ซึ่งการเริ่มต้นทำอะไรที่เป็นเชิงบวก มันจะไม่ทำให้เรานั้นจมดิ่งอยู่กับทุกข์ แต่ทั้งนี้ครับการตัดสินใจทำอะไรในเชิงบวกในช่วงเวลาที่เราจิตตก มักจะเป็นเรื่องยากเช่นกัน เพราะคนเรามีแนวโน้มที่จะตัดสินใจทำอะไรตามความรู้สึกในตอนนั้น ดังนั้นครับ เธอแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนจากการให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกลบๆ ไปเป็นการตัดสินใจที่สอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเราให้คุณค่า อย่างเช่นการเตือนสติตัวเองโดยการลองถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในด้านสุขภาพร่างกายของเรา และสุขภาพจิตใจของเรา เราอยากใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร เราอยากจะเป็นคนแบบไหน แล้วตอนนี้เราใช้ชีวิตสอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็นมากแค่ไหนกัน หรือหนึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อตัวเองในแบบที่ต้องการคืออะไร ซึ่งการยึดมั่นในคุณค่าในสิ่งที่เราอยากจะเป็นครับ มันจะทำให้เรานั้นเกิดแรงกระตุ้น เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ให้เรานั้นจมดิ่งอยู่กับทุกข์มากเกินไป และที่สำคัญอีกอย่างสำหรับการเปลี่ยนวันแย่ให้เป็นวันที่ดีครับ ก็คือ เราไม่ควรตั้งเป้าหมายให้มันสุดโต่งกับตัวเอง แต่ให้เราเลือกไปที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ตัวเรามั่นใจว่าจะทำได้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ หากเราคาดหวังว่ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ในเร็ววัน มันก็จะทำให้เรานั้นเครียดและเป็นทุกข์มากกว่าเดิมได้ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมันต้องเปลี่ยนอย่างค่อยเป็นค่อยไป ลงมือทำวันละเล็กวันละน้อยก่ออิฐทีละก้อน อย่างสม่ำเสมอ อย่ากดดันตัวเองนะครับ และในระหว่างทางที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงวันแย่ๆของเรา ผู้เขียนก็ฝากบอกเราว่า อย่าได้ซ้ำเติมตัวเอง เมื่อเรากำลังอยู่ในวันที่เราจิตตก การพูดให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเสียงของเรานั้นมีความสำคัญที่สุด มันเปรียบเสมือนพ่อแม่ของเรา โค้ชส่วนตัวของเรา หรือกองเชียร์ส่วนตัว มันจะช่วยประคับประคองตัวเราในยามที่เราเจอกับความหม่นหมองในชีวิต สรุปในวิชาแรกที่เราจะเปลี่ยนวันแย่ๆเป็นวันที่ดี ให้เราหาอะไรก็ได้ที่เป็นการกระทำเชิงบวก ที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็น อย่าอยู่เฉยๆและจมกับทุกข์ เลือกสิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เรามั่นใจว่าเราจะทำได้อย่างสม่ำเสมอ อย่ากดดันตัวเอง และระหว่างทางก็อย่าได้ซ้ำเติมตัวเอง หากเราสะสมการกระทำเชิงบวกของเราไปทุกๆวัน ไม่ซ้ำเติมตัวเอง วันที่ดีของเรานั้นก็อยู่ไม่ไกล ต่อมาวิชาที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงจูงใจ วิชานี้ก็คือ วิธีหล่อเลี้ยงแรงจูงใจ แรงจูงใจสามารถแปรปรวนได้เสมอเช่นเดียวกับความรู้สึกอื่นๆ ปัจจัยบางอย่างก็ช่วยหล่อเลี้ยงแรงจูงใจได้ แต่ปัจจัยบางอย่างก็บั่นทอนมันได้ ผู้เขียนจึงให้ 5 วิธีง่ายๆกับเราครับ ที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจได้ดังนี้ 1. เคลื่อนไหวร่างกาย ผู้เขียนบอกว่าแรงจูงใจไม่ได้มาจากส่วนใดส่วนหนึ่งของสมอง แต่มันคือผลพวงที่มักเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวร่างกายของเราต่างหาก อย่างการเพิ่มกิจวัตรการออกกำลังกายเข้ามาในชีวิตของเราเพียงเล็กน้อย ก็จะช่วยให้ตัวเรานั้นรู้สึกมีแรงจูงใจได้มากขึ้นกว่าเดิมได้ แน่นอนว่าบางวันคนเราก็ไม่อยากออกกำลังกายเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อผลดีกับตัวเรา เราก็ต้องพยายามฝืนใจตัวเองหน่อยหนึ่งนะ ให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวเป็นประจำ เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายสามารถทำลายพลังของความรู้สึก ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้ครับส่วนตัวแล้วมันก็จริงนะครับ เวลาที่ผมแบบง้อยๆซึมๆฟุ้งซ่าน ลองไปออกกำลังกายสิ ลองพาตัวเองได้เคลื่อนไหวสิ แล้วมันจะรู้สึกดีจริงๆ แหมพูดแล้วก็เกิดความฮึกเหิมนะครับ ต้องจัดสักยกแล้วนะจ๊ะ 1 2 3 1 2 3ต่อมาวิธีที่ 2 ครับ ระลึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอ การกระตุ้นแรงจูงใจที่ดีควรมีการระลึกถึงเป้าหมายทุกวัน โดยเราสามารถทำได้โดยการเขียนบันทึกติดไว้ข้างฝา หรือทำแบบเขียน to do list รายการสิ่งที่ต้องทำก็ได้ อย่างเช่นเขียนลงในกระดาษออกมาให้เราเห็นว่า วันนี้เรามีแผนการจะทำอะไรบ้าง หรือเรามีเป้าหมายอะไรต้องทำให้ได้ เขียนเป้าหมายออกมาให้เห็นชัดเจนเห็นทุกวันครับ แล้วตัวเราจะมีแรงกระตุ้นได้ ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยส่งเสริมให้เรานั้นมีแรงจูงใจได้ดีมากขึ้นด้วย ต่อมาวิธีที่ 3ทำให้เล็กเข้าไว้ บางครั้งการต้องทำอะไรใหญ่ๆ ยากๆ ก็จะทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกแบบไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำมันเลย เพราะมันดูแล้วช่างยากเย็นเหลือเกิน หมดกำลังใจกันพอดี ดังนั้นเมื่อเราต้องการทำอะไรที่มันใหญ่ๆ ยากๆ แค่เห็นก็ท้อแล้วนะ เราต้องเอาสิ่งใหญ่ๆ ยากๆนั้น มาซอยย่อยแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆครับ เพราะคนเราจะจดจ่อได้แค่ทีละเรื่อง และมีพลังใจจำกัดในการทำสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่หากเราแบ่งซอยย่อยสิ่งใหญ่สิ่งยาก เป็นการกระทำเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ ให้เราได้เห็นชัยชนะเล็กๆ ไปในแต่ละวัน มันก็จะช่วยให้เรานั้นรู้สึกมีพลังใจที่จะพยายามต่อไป นี่จึงเป็นเหตุผลที่ดีว่าทำไมคนที่กำลังสร้างนิสัยใหม่ๆ หรือต้องการทำอะไรใหม่ๆ จึงควรเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ เพราะหากเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆครับ เราจะเห็นชัยชนะของตัวเองไปในทุกๆวัน มันจะมีแรงผลักดันให้เรานั้นทำต่อไป แต่ถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรเลย แรงจูงใจก็จะไม่เกิดขึ้น ต่อมาวิธีที่ 4 ครับ อดทนต่อสิ่งล่อใจ สิ่งที่จะช่วยให้อดทนต่อสิ่งล่อใจและเพิ่มพลังใจได้ก็คือ ความสงบทั้งทางร่างกายและจิตใจ หากจิตใจและร่างกายของเรามีความสงบ สิ่งล่อใจทั้งหลายก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่หากเราทำให้ตัวเองนั้นเกิดความเครียด เช่นอดนอนซึมเศร้า กินอาหารที่ไม่ดี ไม่ออกกำลังกาย วิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่าน สิ่งเหล่านี้ครับก็จะยกระดับให้ความเครียดนั้นสูงขึ้น และส่งผลกระทบเชิงลบต่อความสามารถในการตัดสินใจของเรา เราก็จะหันไปพึ่งสิ่งล่อใจที่ทำลายแรงจูงใจและเป้าหมายของตัวเราเอง และวิธีที่ 5 ที่ช่วยหล่อเลี้ยงแรงจูงใจ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่มีกับความล้มเหลว จงมีความเห็นอกเห็นใจตัวเอง ใจดีเคารพและซื่อสัตย์กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเมื่อล้มเหลว และมองความล้มเหลวในด้านมุมใหม่ มองมันว่าคือยาดีที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นพัฒนาขึ้น ซึ่งวิธีหล่อเลี้ยงแรงจูงใจใน 5 วิธีนี้ครับ น่าจะได้ผลที่ดีนะครับ เคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำระลึกเป้าหมายอยู่เสมอ แบ่งซอยย่อยสิ่งยากๆทำทีละเล็กทีละน้อย อดทนต่อสิ่งล่อใจ และเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อความล้มเหลวให้เป็นในเชิงบวกนะครับ เรามาต่อกันที่วิชาที่ 3 เกี่ยวกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ วิชานี้ที่ชีวิตควรรู้ก็คือ วิธีจัดการกับอารมณ์ ซึ่งผู้เขียนได้มอบ 3 วิธีครับ ให้เรานั้นนำไปปรับใช้เพื่อรับมือกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ดังนี้ครับ 1. มองอารมณ์ตามความเป็นจริง วิธีนี้คือกุญแจสำคัญสู่การจัดการความเจ็บปวดทางอารมณ์ในทางที่ดีครับ เมื่อเกิดอารมณ์ใดๆก็ตาม พยายามดึงสติให้อยู่กับปัจจุบัน และยอมรับความจริงของอารมณ์ที่เกิดขึ้น สิ่งนี้ครับจะทำให้เรานั้นสามารถเกิดความตระหนักถึงความคิด อารมณ์ และความอยากได้ ซึ่งการมีสติอยู่กับปัจจุบันเปรียบเสมือนไฟเหลืองที่ทำให้เราได้หยุดคิด ก่อนที่จะเปิดไฟเขียวให้ตัวเองนั้นทำตามอารมณ์หรือความอยากนั้น เพื่อตรวจสอบความคิดเหล่านั้นว่ามันไหลไปในทิศทางที่เราต้องการหรือไม่ มันไหลไปในทางที่ดีต่อตัวเองหรือไม่ ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองนั้นไหลไปตามกระแสของอารมณ์ลบๆ โดยไร้การควบคุม ต่อมาวิธีที่ 2 คือการตั้งชื่อ เมื่อเรารู้สึกถึงอารมณ์บางอย่างจงตั้งชื่อให้มัน ตั้งชื่อตามใจของเราเพื่อให้เรามีสติได้รู้ว่าอารมณ์นี้มันมาอีกแล้วนะ เพราะคนเรามักรู้จักกับความรู้สึกทางกาย แต่ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ ดังนั้นครับผู้เขียนแนะนำว่าการเพิ่มคำศัพท์การตั้งชื่อเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา จะทำให้เราแยกแยะอารมณ์ความรู้สึกแต่ละอย่างได้ละเอียดมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลให้เรานั้นรับมือกับอารมณ์เหล่านั้น และเลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมกับตัวเรา และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ และวิธีที่ 3 ครับ ปลอบโยนตัวเอง การพยายามเปลี่ยนความคิดของตัวเองในภาวะปกติ ก็เป็นเรื่องยากแล้วใช่ไหมครับ ส่วนการพยายามเปลี่ยนความคิดที่ผุดขึ้นมาตอนที่เราทุกข์ใจสุดๆ มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งสิ่งเดียวที่เราพอจะทำได้ในเวลานั้นก็คือ การปลอบโยนตัวเอง ที่จะช่วยให้เรานั้นรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น วิธีปลอบโยนตัวเองแบบง่ายๆ ก็อย่างเช่น การดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ การพูดคุยกับเพื่อนหรือคนรัก การเคลื่อนไหวร่างกาย การออกไปในสถานที่ที่เราคุ้นเคย การรับฟังดนตรีที่ให้ความรู้สึกสงบ การดูภาพยนตร์หรือภาพที่งดงาม การจดจ่อที่ลมหายใจ หรือทำอะไรให้มันช้าลงบ้าง ซึ่งวิธีเหล่านี้ก็เป็นวิธีที่ผู้เขียนแนะนำครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เมื่อเราเจอใครหรือตัวเราเองนี่แหละที่กำลังเป็นทุกข์กำลังมีอารมณ์โมโหรุนแรง หรือกำลังรู้สึกเศร้า อย่าเพิ่งบอกให้เขาหยุดนะ หยุดเศร้าได้แล้วนะ หยุดโมโหเดี๋ยวนี้นะ หรือพยายามให้เขานั้นเปลี่ยนตัวเองในทันที เพียงแค่ให้เขานั้นตั้งสติ ยอมรับความจริง และเข้าไปปลอบโยนใช้ความเห็นอกเห็นใจ บอกให้เขารู้ว่าเราอยู่ข้างๆเขานะ แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับ ต่อมาวิชาที่ 4 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความโศกเศร้า วิชานี้มีชื่อว่าภารกิจที่ต้องทำเมื่อโศกเศร้า ซึ่งผู้เขียนได้มอบ 7 ภารกิจให้กับเราครับ 1. ยอมรับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น เธอบอกว่าคนเราสามารถรู้สึกสิ้นหวัง เดือดดาลสับสน ขณะเดียวกันอาจจะรู้สึกเบิกบานใจหัวเราะ รวมถึงสามารถยิ้มได้ถ้าเราอยากทำ ความรู้สึกทั้งหมดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด และก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราอาจจะรู้สึกผิด เมื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองนั้นกลับมามีความสุขอีกครั้ง ในยามที่ผู้คนรอบข้าง หรือตัวเรากำลังเจอกับความทุกข์ยาก หากเรารู้สึกอยากมีความสุข หากเรารู้สึกอยากให้ตัวเองนั้นปลดปล่อย อย่ารู้สึกผิดเลยนะครับ เพราะการยอมให้ตัวเองมีความสุขในช่วงเวลาสั้นๆบ้าง ก็สำคัญต่อกระบวนการก้าวผ่านความโศกเศร้ามากๆพอกับการสัมผัสความเจ็บปวดเช่นกันนะครับ ต่อมาภารกิจที่ 2 ครับก้าวไปข้างหน้าทีละนิดทุกๆวัน อย่าดูถูกพลังของการก้าวหน้าไปทีละนิด แค่ตั้งต้นจากจุดที่อยู่ และค่อยๆก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวดีกว่าการจมอยู่กับที่ โดยไม่ลงมือทำอะไรเลย หรือถอยหลังกลับไปทำสิ่งแย่ๆ 3. ครับ อย่าตั้งความคาดหวังว่าคนเรานั้นควรจะรู้สึกอย่างไรทำตัวอย่างไร หรือควรฟื้นตัวเร็วแค่ไหน เพราะการทำแบบนี้มีแต่จะทำให้ความโศกเศร้าเพิ่มมากขึ้น วิธีตรงกันข้ามซึ่งมีประโยชน์มากกว่าก็คือ การพัฒนาความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจกับทั้งตัวเราเองและผู้อื่น การทำแบบนี้ครับจะช่วยให้เรานั้นลดความคาดหวังและกล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเรามากขึ้น ภารกิจที่ 4 เปิดเผยความรู้สึก ภารกิจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนะครับ บางคนก็อยากเล่าใช่ไหมครับ แต่บางคนก็อยากนิ่งเงียบ เพราะไม่สามารถสรรหาคำมาอธิบายได้ หรือไม่สะดวกที่จะเล่าให้ใครฟัง ผู้เขียนบอกว่าถ้าเราไม่สามารถพูดได้ ก็เขียนออกมา จะใช้คำพูดคำเขียนแบบไหนก็ได้ เพราะการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดลงบนกระดาษ ก็สามารถช่วยให้เรานั้นเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจของตัวเองได้ดีขึ้น และถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราจะเริ่มเขียนจากตรงไหนดี ก็ให้เริ่มเขียนจากสิ่งที่เรานึกถึงได้เป็นอันดับแรก เขียนมันออกมาทำยังไงก็ได้ ขอแค่เรานั้นได้ระบายทุกโศกออกมาบ้าง ต่อมาภารกิจที่ 5 ครับระลึกถึงชีวิตและใช้ชีวิตต่อไป เมื่อเราโศกเศร้าเพราะสูญเสียใครบางคน การระลึกถึงชีวิตของคนที่เรารัก หรือไปทำกิจกรรมที่ช่วยให้เรายังคงรู้สึกคิดถึงเขาคนนั้นอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ควรทำและขณะเดียวกันเราก็ต้องตัดสินใจว่าเราจะมุ่งมั่นใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยให้เกียรติทั้งอดีตและปัจจุบันด้วย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเราเสียใจแล้วปลอบโยนตัวเองแล้ว เราต้องถอยออกมากลับสู่ชีวิตปัจจุบันด้วย เพราะตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ ชีวิตต้อง move on หรือดำเนินต่อไปให้ได้ แล้วระหว่างทางครับ ก็อย่าลืมหาวิธีที่จะบำรุงใจบำรุงกายที่เหนื่อยล้าจากความโศกเศร้าไปด้วย อย่าปล่อยให้ตัวเองนั้นเหี่ยวเฉาเป็นคนไร้วิญญาณ เพราะการสูญเสียเลยนะครับ ต่อมาภารกิจที่ 6 เติบโตไปพร้อมกับบาดแผล บาดแผลที่การสูญเสียทิ้งเอาไว้ จะไม่เล็กลงหรือจางหายไปไหน บาดแผลในใจของเรามันจะคงอยู่กับเราเช่นนั้นตลอดไป ซึ่งเราต้องยอมรับและมองว่าบาดแผลนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะคนเราครับสามารถก้าวต่อไปได้ และสร้างชีวิตใหม่ที่มีความหมายได้เสมอ ไม่ว่าบาดแผลของเรานั้นจะใหญ่แค่ไหนก็ตาม และภารกิจที่ 7 ก็คือ เราควรรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ การพูดคุยกับที่ปรึกษาหรือนักจิตบำบัดไม่ได้หมายความว่าเราทำผิดพลาด หรือตัวเรามันแย่เกินเยียวยาแล้วนะ ซึ่งในการรับมือกับความโศกเศร้าครับ ทุกคนล้วนต้องการความช่วยเหลือในการก้าวผ่านความเจ็บปวดทั้งนั้น แต่ใช่ว่าทุกคนจะมีคนที่ไว้ใจได้ และสามารถพูดคุยได้อย่างเปิดเผยได้ หากตัวเราเป็นคนที่ไม่มีใคร ห้องให้คำปรึกษานักจิตบำบัดจึงถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย ซึ่งนักจิตบำบัดเขาก็จะรู้ว่าการจัดการการรับมือกับความโศกเศร้าต้องทำอย่างไร และหน้าที่ของพวกเขาก็คือการเดินเคียงข้างเรา และแนะนำแนวทางเยียวยาให้กับเราในยามที่จำเป็นนะครับ ซึ่งบางครั้งการมีใครสักคนคอยให้คำปรึกษาเรา ก็ดีกว่าการที่เราจมอยู่กับความคิดลบๆ ที่ไม่สามารถดึงตัวเองออกมาได้ สรุปในวิชานี้ครับ ในยามที่เราโศกเศร้าอย่ารู้สึกผิด เมื่อยอมให้ตัวเองได้มีความสุข อนุญาตให้ตัวเองนั้นก้าวไปข้างหน้าทีละนิดทุกๆวัน และอย่าตั้งความหวังว่าเราควรจะรู้สึกอย่างไร และควรฟื้นตัวเร็วแค่ไหน เพราะมีแต่จะทำให้ความโศกเศร้านั้นเพิ่มมากขึ้น ระบายทุกโศกออกมาบ้าง อย่าเก็บกดมันเอาไว้ ชีวิตต้อง move on และก้าวต่อไป ไม่ว่าบาดแผลของเราจะใหญ่แค่ไหน เราสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้เสมอนะครับ ต่อมาวิชาที่ 5 ครับ วิชานี้มีชื่อว่ากุญแจสำคัญของความมั่นใจ ซึ่งกุญแจสำคัญนี้มีด้วยกันอยู่ 3 ดอก ดอกที่ 1 ถ้าอยากสร้างความมั่นใจ จงก้าวไปยังจุดที่ไม่มั่นใจ การเอาชนะความกลัวก็คือการลงมือทำการเผชิญหน้ากับความกลัวครับ หากคนเราได้ฝึกทำฝึกเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวบ่อยๆ ก็จะทำให้ความมั่นใจค่อยๆเติบโตขึ้นมาได้ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างคนที่ไม่มีความมั่นใจในเรื่องของการพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หากคนนั้นได้ฝึกฝนบ่อยๆ ได้ทำบ่อยๆ ลงสนามจริงบ่อยๆ ก็จะเกิดความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้น หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ เมื่อประสบการณ์ของเราเยอะขึ้น ความมั่นใจก็จะตามมา ต่อมากุญแจที่ 2 ไม่จำเป็นต้องพยายามเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเอง มันยังไงนะ ความคิดที่ว่าแค่เชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น เรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับ แต่คนเรามักจะนำความภาคภูมิใจในตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วด้อยค่าตัวเองอยู่เป็นประจำ เราจึงไม่สามารถยึดมั่นในความภาคภูมิใจในตัวเองได้ตลอด ตราบใดที่มันยังเชื่อมโยงกับความสำเร็จของคนอื่น สิ่งที่แน่นอนกว่าและเราควรทำในระหว่างที่สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก็คือ การเป็นโค้ชของตัวเองให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่การเป็นนักวิจารณ์ตัวเองที่เลวร้ายที่สุด และกุญแจดอกที่ 3 ครับก็คือ โยนคำพูดเชิงบวกทิ้งไป ผมชอบกุญแจดอกนี้นะครับ ผู้เขียนเธอบอกว่าสำหรับคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองสูง และเชื่อมั่นในตัวเอง การกล่าวคำพูดเชิงบวกบ่อยๆ อาจจะช่วยคนกลุ่มนี้ให้รู้สึกดีขึ้นได้เล็กน้อย แต่ผลการวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าสำหรับคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำการกล่าวคำพูดเชิงบวก หรืออะไรก็ตามที่พวกเขานั้นไม่ได้เชื่อมั่นครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างที่เรามักเห็นในคอร์สพัฒนาตนเองแบบฉันจะรวย ฉันต้องรวย ฉันต้องสำเร็จ การพูดแบบนี้ครับมีแนวโน้มที่จะทำให้คนกลุ่มนี้รู้สึกแย่กว่าเดิม วิธีที่ใช้ได้ผลก็คือให้เราบอกคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองว่า การที่เรามีความรู้สึกเชิงลบไม่ใช่เรื่องผิด พวกเขาจะรู้สึกดีขึ้น เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องพยายามโน้มน้าวตัวเองให้เชื่อในสิ่งที่ไม่เชื่ออีกต่อไป ดังนั้นครับ ในวันที่เรารู้สึกว่าตัวเราเองนั้นไม่ได้แข็งแกร่ง เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าตัวเรานั้นแข็งแกร่ง ยอมรับสิ่งที่เราเป็นอยู่ รวมทั้งตอบสนองความรู้สึกนั้นด้วยความเห็นอกเห็นใจ และให้กำลังใจตัวเอง สิ่งนี้ครับจะช่วยให้เรานั้นหันมาจดจ่อลงมือทำบางอย่าง เพื่อสร้างหลักฐานยืนยันว่า เราสามารถพัฒนาตนเองได้ เราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ ซึ่งการลงมือทำมันก็ดีกว่าการพูดเชิงบวกไปวันๆแต่เราไม่เชื่อ และก็ไม่ลงมือทำอะไรเลยใช่ไหมครับ หากตัวเราอยากเพิ่มความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง ลองยึดกุญแจทั้ง 3 ดอกนี้เอาไว้กับตัวนะครับ ฝึกทำฝึกเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวบ่อยๆ เมื่อประสบการณ์ของเราเพิ่มมากขึ้น ความมั่นใจของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เป็นโค้ชเป็นกำลังใจให้กับตัวเอง และอย่าหลอกตัวเอง ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังนะครับ เรามาต่อกับวิชาที่ควรรู้ในวิชาที่ 6 วิชานี้มีชื่อว่า วิธีจัดการกับความคิดวิตกกังวล ซึ่งผมสรุปมา 3 วิธีครับ วิธีแรกก็คือ เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างในที่นี้คือการเว้นระยะห่างจากความคิดความวิตกกังวลที่เรามี เพราะโดยปกติถ้าคนเราครับมีความคิดวิตกกังวล เราจะมองเรื่องเรื่องหนึ่งในด้านมุมเดียวเท่านั้น บางครั้งก็มองแบบลบๆจมดิ่งอยู่กับมันใช่ไหมครับ ซึ่งการถอยห่างออกมาเว้นระยะห่างจากความคิดนั้น จะทำให้เราเกิดสติ สามารถมองความคิดนั้นได้อีกหลายด้านหลายมุม การเว้นระยะห่างจากความวิตกกังวลสามารถทำได้หลากหลายวิธีครับ เช่นการพูดกับตัวเองในฐานะบุคคลที่ 3 เช่นเราเรียกตัวเองด้วยชื่อจริงทำนองว่า สมพงษ์นายทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ซึ่งการใช้ภาษาแบบเว้นระยะห่างจากตัวเองแบบนี้ครับ จะช่วยดึงสติลดความรุนแรงของอารมณ์ความรู้สึกและการกระทำได้ หรือการเขียนความวิตกกังวลนั้นออกมา จะทำให้เรานั้นได้เห็นความคิดของตัวเองทำให้เรามีเวลาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมกว้างมากขึ้น ต่อมาวิธีที่ 2 ที่ช่วยจัดการกับความวิตกกังวลก็คือ ตรวจสอบความจริง ความคิดของเราจะมีพลังมากเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเชื่อว่าสิ่งนั้นมันเป็นความจริงมากแค่ไหน ซึ่งผู้เขียนแนะนำว่าเวลาเกิดความวิตกกังวลครับ เราสามารถท้าทายความคิดนั้น โดยทำตามขั้นตอนง่ายๆต่อไปนี้ เอากระดาษมาเขียนความวิตกกังวลครับโดยขีดเส้นแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น2ด้าน โดยให้เราเขียนความวิตกกังวลในฝั่งซ้ายและเขียนสิ่งที่บ่งชี้ว่าความคิดนั้นไม่ใช่เรื่องจริงในฝั่งขวาแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าความคิดวิตกกังวลนี้ไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่เราเชื่อในตอนแรก แบบฝึกหัดง่ายๆแบบนี้ครับก็สามารถช่วยให้เรานั้นเลิกยึดติดกับความเชื่อที่มีต่อความคิดนั้นทำให้เรานั้นมองเห็นมันตามความเป็นจริงและเปิดโอกาสให้เราพิจารณาความคิดอื่นซึ่งเกิดจากความตีความในแบบที่แตกต่างออกไปด้วย และวิธีที่3ครับตีกรอบความวิตกกังวลใหม่ ตีความสถานการณ์ที่เราเจอในแบบที่ช่วยให้เรานั้นก้าวข้ามผ่านมันไปได้เช่นการมองว่าสถานการณ์นี้คือความท้าทายคือสิ่งที่ทำให้เรานั้นเติบโตจิตใจของเราจะได้รับแรงกระตุ้นสมองจะเปลี่ยนโหมดจากการหนีเป็นการสู้ในระดับที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้นั่นเอง ซึ่งการตีกรอบใหม่นี้ครับก็เหมือนการชวนใจของเราให้สู้นะอย่ายอมแพ้นะ ใจของเรานี่สำคัญมากจริงๆเลยนะครับ หากคุณฟังมีความวิตกกังวลคิดมากก็ลองนำ3วิธีนี้ไปทำดูนะครับเว้นระยะห่างถอยห่างจากสิ่งที่อยู่ในหัวของตัวเองอย่าจมอยู่กับมันมากเกินไปมองมันในหลายด้านหลายมุมตรวจสอบความจริงว่าสิ่งที่เรากังวลนั้นที่เรากำลังคิดมากนั้นมันเป็นการคิดมากเกินไปหรือไม่นะและตีความสถานการณ์ที่เราเจอในแบบที่จะช่วยให้เรานั้นก้าวผ่านมันไปได้มองว่าสถานการณ์นั้นคือความท้าทายแทนที่จะมองว่ามันคือสิ่งที่ทำให้ตัวเรานั้นพ่ายแพ้ และวิชาที่ 7 วิชาสุดท้ายของตอนนี้ครับก็คือวิชาที่ว่าด้วยความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ผู้เขียนบอกว่าแนวคิดที่ว่าหากคนคนนั้นคือคนที่ใช่เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและทุกอย่างจะเป็นได้สวยงามตลอดเวลาแนวคิดนี้เป็นแนวคิดที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนความเป็นจริงและเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่นั้นไม่พอใจกับความสัมพันธ์ของตัวเอง ซึ่งความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่ในน้ำนิ่งที่ไหลไปอย่างนุ่มนวลตลอดเวลาการมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมันเป็นเรื่องปกติคนเราไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันในทุกเรื่องแต่เมื่อเกิดความเห็นไม่ลงรอยกันหากเรายังรักกันอยู่เราต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราจะทำอย่างไรให้เรือลำนี้ลอยไปถึงที่หมายได้โดยปลอดภัยโดยที่เราไม่ต้องสูญเสียใครไป บางสถานการณ์เราอาจจะต้องยอมทิ้งของหนักลงทะเลไปบ้างหรือเราอาจจะต้องช่วยกันตักน้ำวิทน้ำที่กำลังเข้ามาในเรือทิ้งออกไปหรือช่วยกันอุดรูรั่วในเรือเพื่อให้เรือของเรานั้นยังลอยไปได้ เพราะหากเราเมินเฉยไม่ช่วยกันทำอะไรเลยหรือปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทำอย่างเดียวความสัมพันธ์ของเราก็อาจจะไม่สามารถรอดไปถึงฝั่งฝันได้ ความสัมพันธ์คือการเดินทางระยะยาวที่ต้องพบเจอกับทางคดเคี้ยว คลื่นพายุ ทางแยก และอุปสรรคหลุมบ่อมากมาย ซึ่งคนเราสามารถพัฒนาตนเองในเรื่องของความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้ โดยการเริ่มต้นดูแลตัวเอง เมื่อเราเริ่มต้นดูแลตัวเองรักตัวเองได้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังดูแลความสัมพันธ์ของเราด้วย และเมื่อเราดูแลความสัมพันธ์ของเราให้ดี ก็เท่ากับว่าเรากำลังดูแลตัวเองด้วยเช่นกัน เมื่อเราสามารถเข้าใจตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับตัวเองได้ รักตัวเองมากขึ้น เราก็สามารถรักผู้อื่นได้ดีขึ้น และสามารถเปลี่ยนแปลงคุณภาพของความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง ดังนั้นครับ เวลาที่เรารักใครสักคน ก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะครับ นี่ก็เป็น 7 วิชาสำคัญที่ชีวิตควรรู้ที่ผมได้เลือกและสรุปมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Why Has Nobody Told Me This Before? หรือวิชาสำคัญที่คุณควรรู้ก่อนที่ชีวิตจะสอนคุณ ฉบับแปลไทยก็เป็นของสำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ เนื้อหาดีๆยังมีอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ให้เครื่องมือที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณฟังสนใจเล่มนี้ก็แวะเข้าไปเช็คราคาได้ที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจดีๆและการติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ไม่ทันไรก็จะสิ้นเดือนมีนากันแล้ว ไวจริงๆใช่ไหมครับ แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปไวแค่ไหนก็ตาม ก็ขอให้คุณนั้นได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับสาระดีๆจากหนังสือน่าอ่านแบบนี้ได้เป็นประจำ กดแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่ลืมกัน ในตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ